สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ ส้มโอทับทิมสยามครับ ตองกิ่งครับ นี่เป็นตองกิ่งครับรากนี้ออกเยอะแล้วครับดูครับชัดๆนะครับ ต้องไว้ตรงนี้ประมาณวันหนึ่งครับ เดี๋ยวใส่ถุงครับถุงก็เตรียมไว้แล้ว ประมาณ19 ต้นเองครับ นี่เป็น กิ่งตอนครับ นี่สวยครับผมตองเองครับอันนี้ครับ สวยมากครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อดูครับ นี่ สวยครับอันนี้ครับนี่เนื้อแดงครับไม่ใช่เนื้อขาวครับเป็นเนื้อสีแดงมีสามสีทั้งหมดครับที่ผมรู้นะครับมันมีสีขาวเนื้อสีขาว แล้วก็เนื้อสีแดง แล้วก็สีชมพู เกือบจะแดงครับแต่ว่าสีชมพูเพราะว่าเนื้อสีชมพูนี้จะนุ่มหน่อยหวาน สีแดงนี่เนื้อจะแข็งนิดนึงแข็งกว่าสีชมพูหวานเหมือนกันครับ นี่ครับ ใบก็เหมือนผ้ากำมะหยี่ครับนี่ เดี๋ยวเราใส่ในถุงแล้วก็ ใบมันจะร่วงลงมาครับแล้วก็จะแตกใบใหม่ครับ นี่ครับใบมันก็ออกสีจะเหลืองๆแล้วครับ นี่ที่เสียบยอดก็มีเยอะของผมครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอันนี้ถ่ายที่ทำตอนนี้ก่อนครับ ผมปลูกทุกอย่างครับ อะไรที่ทำได้เกี่ยวกับเกษตรนี้ ทุเรียน มังคุดลองกองแบบนี้ครับ จากอยากรังครับผมขอบคุณครับ สำหรับคลิปในวันนี้ นานแล้วไม่ได้ลงคลิปครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับ